สวัสดีครับ ผม pong posamton นะครับ วันนี้ จะมาแนะนำ วิธีการใช้เหยื่อตัวนี้นะครับ มีชื่อว่าซูชินะครับ หลายคนเข้ามาถามนะครับ เรื่อง action เรื่องน้ำหนัก เรื่องความยาวนะครับ ตัวนี้นะครับ ความยาวจะอยู่ที่ 10 เซนนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ 21 กรัมนะครับ ส่วน action นะครับ ตีออกไปแล้ว กอกลับมาพร้อมเคาะคันช่วยนะครับ เคาะคันเป็นจังหวะนะครับ action มันจะเลื้อยเลื้อย เลื้อยสายๆมานะครับ ใช้ไม่ยากครับตัวนี้ ตีปลาจิบ น้ำหนักดีตีไกลครับ เดี๋ยวเรามาดู action กันเลยดีกว่าครับ การใช้งานของเจ้าซูชินะครับ ว่าใช้ยังไงนะครับ สำหรับที่นานาถามว่า ตีปลาจิบ จะตีไปยังทางไหนนะครับ สำหรับปลาที่ จิบเนียนๆนะครับ แล้วเราใช้เหยื่อผิวน้ำนะครับ ถ้าเราเห็นปากมันนะครับ เราไม่ต้องรู้ก็ได้ครับ ว่ามันจะหันหัวไปทางไหน เราตีใส่ตรงที่มันขึ้นเลยครับ คือปากมันขึ้นตรงไหนเราตีให้ใกล้ที่สุดนะครับ เพราะว่าถ้าเหยื่อตกน้ำแล้วปลาพวกนี้มันจะ เห็นนะครับ ได้ยินแล้วเดี๋ยวเข้ามาหาอีก เดี๋ยวมาดูการใช้นะครับว่าใช้ยังไงนะครับ สมมติปลาขึ้นนะครับ เราตีออกไปนะครับ แล้วก็กอเลยนะครับ โดยกอแล้ว เคาะปลายคันนะครับ ให้ได้จังหวะนะครับ แล้วก็ดูที่เหยื่อ เหยื่อมันจะซิกแซกซิกแซกนะครับ เคาะมาเรื่อยๆนะครับ ให้ action มันต่อเนื่องนะครับ สำหรับปลาจิบ เราเคาะแค่ประมาณ 3 เมตร ห่างจาก ที่มันขึ้นนะครับ ถ้ามันไม่มีอาการปวดหรือว่ายังไงเราเก็บสายกลับมาได้เลยครับ แล้วก็ไว้ตีใหม่ ถ้าเราเคาะตลอด ตั้งแต่ต้นยันจบนะครับ เราจะปวดข้อมือนะครับ มันจะเมื่อย โอเคครับ เดี๋ยวดูอีกครั้งครับ นี่นะครับเคาะ action มันจะเลื้อยนะครับ จะเป็น action ที่ยั่วยวนปลานะครับ ถามว่าเคาะขึ้นได้ไหม ขึ้นได้ครับ ถ้าคนที่แบบเล่นเป็นแล้วนะครับ รู้จังหวะของมันแล้วนะครับ ยกปลายคันขึ้นก็เคาะได้นะครับ เวลาเรานั่งหรืออะไรเงี้ยครับ เราก็ต้องเคาะขึ้นนะครับ action ก็มาเหมือนกันครับ ไม่มีปัญหา ส่วนปลาจะกัดไหมนี่ มันแล้วแต่ปลาแล้วแต่บ่อครับ ปลาจิบไม่ได้กัดทุกตัวครับ ขึ้นอยู่กับว่าจังหวะของมันนะครับ โอเคครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ซูชิครับ แม่งสวนว่ะ นั่งนะ หลุดไปแล้วมั้ง ยัง เป็นยังไงกันบ้างครับ กับคลิปตัวอย่าง การใช้งานจริงนะครับ สนใจยังไงก็ติดต่อที่ Facebook ผมได้นะครับ หรือว่าสะดวกตามร้านอุปกรณ์ตกปลาใกล้บ้านก็ได้นะครับ ถ้าหาไม่ได้ไงติดต่อมาได้ครับ นะครับ ขอบคุณครับ